สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อยู่กับไมค์เช่นเคยในช่อง Mind with Journey ธรรมนำเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการสรุปดวงนะคะ และวันนี้ไมค์จะมาสรุปดวงของชาวราศีกันย์ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ เกี่ยวกับดวงการงานแล้วก็ดวงการเงินเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความรักหรือว่าโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ถามว่าทำไมถึงเน้นในเรื่องการงานการเงินมากเป็นพิเศษ ก็เพราะว่าดวงการงานแล้วก็ดวงการเงินเนี่ยมันเชื่อมกันมันสัมพันธ์กันนะคะ มีงานเท่ากับมีเงิน เพราะฉะนั้นไมค์ก็จะเน้นสองเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย ต้องบอกก่อนว่าชีวิตของคนเราหรือว่าดวงของคนเราเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน บางคนเนี่ยมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้าย บางคนชีวิตขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะฉะนั้นการฟังคำพยากรณ์ในครั้งนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นการเตือนสติในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาเปิดไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่า มาดูซิว่าไพ่ใบแรกเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่ใบแรก Eight of Swords นะคะ ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่นี้ เขาอยากจะบอกคุณว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณคงทำงานหนักมากๆเลยใช่ไหมคะ คุณทำงานหนักแถมเจอ คน ใส่ร้ายป้ายสีอีกด้วย การงานย่ำแย่ ขัดแย้งกับคนในที่ทำงานตลอดเวลาเลยนะคะ หรือว่าขัดแย้งกับหัวหน้างานตลอดเวลาเลย การงานเนี่ยย่ำแย่สุดๆเลย รวมถึงธุรกิจที่ทำก็ขาดทุนเสียหายเลยนะคะ จนเกิดสภาวะเครียดจากงาน มันบีบรัดจนคุณรู้สึกเบื่อหน่ายโลกนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำในปัจจุบันเนี่ย คุณกำลังหาทางออกจากความเครียดนั้น จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือว่ามีคนเนี่ยมามอบโอกาสดีๆให้คุณ แต่ว่าคุณก็ยังจะลังเลนะคะ ด้วยตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระแล้วก็ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ บางครั้งมันก็ส่งผลทั้งดีและร้ายกับตัวคุณนะ อันนี้ก็ อยากจะเตือนไว้นิดนึงว่าให้ระวังในเรื่องของการโดนใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าเป็นแพะรับบาปนะคะ อันนี้คือไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่ใบแรก เรามาดูไพ่ใบที่สองกันค่ะ ไพ่ใบที่สองก็คือไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ Temperance นี้ขึ้นมาบอกคุณว่า สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายาม การปรับปรุง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย หรือว่าการ โยกย้ายออกจากความเครียดนะคะ นั่นอาจจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำ ไม่ใช่จะต้องทำ เป็นเรื่องที่คุณควรจะทำนะคะ ดังนั้นให้ตัดสินใจซะ ใช้ความถนัดความชอบของตัวเองให้มาก งานที่คุณทำเนี่ยจะมีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วงานของคุณก็จะออกมาดีนะคะ ซึ่งมันจะมีผลกับไพ่ใบต่อไปอ่า นี้ไพ่ใบที่สองที่อยากจะบอกกับชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูไพ่ใบที่สามกันนะคะ ไพ่ใบที่สาม โอ้ ไพ่ใบที่สาม ไพ่เก้าเหรียญเลยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ ไพ่นี้อยากจะบอกคุณว่าโชคได้เข้าข้างคุณแล้วนะคะ คุณคนที่มีความอดทน ความมุมานะ จะส่งผลให้การงานการเงินของคุณเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าคุณก็อาจจะรักอิสระไปสักนิดนึงนะคะ เรื่องความรักคงไม่ใช่ทางของคุณนะ มุ่งในเรื่องของการงานเท่านั้น งานดีเงินมหาศาลนะคะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ดังนั้นชาวราศีกันย์ที่กำลังเครียดเรื่องงานอยู่ ขอให้หางานสำรองเอาไว้บ้างนะคะ งานที่คุณถนัด งานที่ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ให้ตั้งใจกับมัน งานสำรองนี้อาจจะเป็นงานที่สร้างเงินให้กับคุณแบบมากมายมหาศาลมากเลยนะคะ อดทนแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ และนี่คือไพ่ทั้งสามใบที่อยากจะบอกชาวราศีกันย์ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็ขอเตือนอยู่เรื่องเดียวนะคะ เรื่องอ่าระวังโดนในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าแพะรับบาปนะคะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านเลย สำหรับการฟังคำพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในการสรุปดวง อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ